พี่น้องเอ้ย ลูกจั้มปูริ่งพี่น้องเอ้ย นี่ลูกจั้มปูริ่งพี่น้อง อยู่ในป่าหาไม่ค่าสักขีดเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ลูกไอ้นี้ก็ค่อนข้างที่อีได้รับความนิยมมากขึ้นแล้วนะครับผม เชื่อไหมล่ะ ว่าตอนนี้เอามาขายตามริมทางครับผม คนสัญจรไปมา แวะซื้อครับ โล 60 บาท แม่เฮ้ยแม่ นี่ครับ มากินกันครับ รสชาติของลูกจั้มปูริ่งพี่น้องเฮ้อ ก็จะออกรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่จะรสชาติเปรี้ยวสักนิดพี่น้องเออ กินเข้าไปแล้วตาหว่างเลย รับรองได้ ใครเหานอน บอกคำเดียวว่าตาหว่างจริงๆ ครับผม นี่ครับ ถ้าอยากให้กินแบบหรอยๆ นะครับ ให้เราปอกให้มากก่อนนะครับ แล้วถึงเราค่อยมากินทีเดียว กินแบบนี้บอกให้ว่าได้แรงอกพี่น้องเออ